พี่ฝนทำไงดีอะพวกเราถูกจับแล้ว
ไม่รู้อ่ะพี่เอกแล้วเราจะทำยังไงอ่ะเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยพวกแกน่ะ บังอาจขึ้นมาบนเรือโจรสลัดของข้าอย่างนั้นเหรอ วันนี้อ่ะมันเป็นวันที่พวกแกต้องตายแล้วแหละ
ใช่เลยครับเจ้านายผมเห็นมันลงไปอยู่ใต้ท้องเรือแล้วผมก็จับมันขึ้นมาครับ
แสดงว่ามันต้องไปรู้ความลับข้างล่างแล้วเราจะปล่อยมันไว้ไม่ได้
เราจะทำยังไงกันดีครับหัวหน้า
แกน่ะไล่มันขึ้นไปยืนบนไม้กระดานนั่นซะ
ไม้กระดานนั่นเหรอครับมันจะดีเหรอครับหัวหน้า
ถึงมันจะเป็นเด็กแต่เราเอาไว้ไม่ได้มันจะเป็นเสี้ยนหนามของเราในอนาคต
พี่เอก เขาจะทำอะไรเราเหรอ
เขาจะเอาเราไปกระโดดไม้กระดานนะพี่ฝน
ไม้กระดานอันนั้นอะนะ
ถ้าเราตกลงไปตรงนี้เราไม่รอดแน่เลย
เอาไงดีอะ
อย่าทำพวกเราเลยนะครับพวกเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างเดียว
พวกเราขอโทษค่ะ
มันไม่ใช่เวลาที่พวกเจ้าจะมาขอโทษแล้ว ไอ้ริ้วล้อ ลากมันไปตรงไม้กระดาน
ได้เลยครับหัวหน้ามาทางนี้พวกเจ้านะมา ตามมาตามมา
พี่ฝนเดี๋ยวพี่ฝนค่อยลงมานะเดี๋ยวพี่ขอกระโดดลงไปก่อนนะ
พี่เอกระวังพี่เอก
เอ้ยไม้กระดานมันกระดก ทุกคน
พี่เอ
เฮ้ย
ก
ทำไงดี เฮ้ย
หนูขอโทษค่ะอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูขอโทษค่ะ
ไม่ได้แล้ว ลงไปเดี๋ยวนี้
จอร์จ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยพี่ฝน พี่ฝนเป็นไงบ้าง
ช่วยด้วย
เออเฮ้อเอ้า ทำไมเรามานอนกันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะ นี่เรา อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
พี่เอกรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บนเรือบนซากเรือหรือบนอะไรสักอย่างที่ลอยอยู่ในน้ำ พี่เอกได้กลิ่นน้ำด้วย
พี่ฝนก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
เอ้ยนี่ใครเนี่ยพี่ฝนใครมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใครหรอพี่เอกเราลุกได้ไหมเนี่ย
เราลุกขึ้นดูก่อนดีกว่านะ ฮะพี่ฝน
นี่คือใครกันหรอ
พี่เอกว่าคุ้นๆมากเลยนะ
เออใช่พี่เอก ดูเหมือนว่า หลังแบบนี้มงกุฎแบบนี้ สีผมแบบนี้ นี่มันเจ้าหญิงนางเงือกนี่นะ
ใช่ไหมใช่เจ้าหญิงหรือเปล่าครับ
เจ้าหญิงนางเงือก เจ้าหญิงนางเงือกโปรดหันกลับมาด้วยค่ะ ใช่แล้วจ้ะเด็กๆ ฉันคือเจ้าหญิงนางเงือก คนเดียวกับที่พวกเธอเคยช่วยฉันเอาไว้ยังไงล่ะ
โหแสดงว่าเจ้าหญิงมาช่วยพวกเราใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ว่าแต่พวกเธอลงไปอยู่ในน้ำกันทำไมหรอ
คือเมื่อวานเนี่ยครับพวกเราอ่ะถูกโจรสลัดจับตัวไว้เสร็จแล้วก็โดนบังคับให้โดดตรงไม้กระดานในทะเลลึกนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ หนูอะกลัวมากๆเลย กลัวว่าจะตายอะ <laughs> โถเด็กๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เจ้าหญิงนางเงือกมาช่วยแล้ว
ผมก็ยังคงกังวลอยู่ครับไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องกังวลนะเด็กๆ เดี๋ยวพอกลางคืนแล้ว เอาเรือที่ท่าตรงนั้น แล้วพายกลับบ้านได้เลย แล้วตอนนี้พวกเธอก็ปลอดภัยแล้ว ฉันขอตัวกลับพระราชวังก่อนนะ
พี่ฝนพี่เอกคิดว่าเราอ่ะขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนดีกว่าแล้วกันนะ
สำรวจข้างบน ข้างบนรังของโจรสลัดงั้นเหรอ
พี่เอกว่าเราต้องสำรวจทางหนีทีไล่ก่อนอีกอย่างเผื่อเจอเงื่อนงำอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะได้เอามาประติดประต่อเรื่องกันได้ด้วย
ก็ได้พี่เอก
พี่ฝน
พี่เอกว่าไง
ดูสิตรงนั้นน่ะต้องเป็นรังของโจรสลัดแน่นอน
รังของโจรสลัดงั้นเหรอ
ใช่ แล้วก็เอ้ยมีคนมา
ไหน
นั่นไง
น่านะ
ระวังนะ
เขาจะมองเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอกว่าเขาไม่เห็นหรอกเขาอาจจะไปสั่งอะไรกินแหละ
แล้ว เราจะเอายังไงกันดีอะ
เอาละจังหวะนี้เราก็อ้อมขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่า
ขึ้นข้างบนเหรอ ทางไหนล่ะเอ้านี่ไงพี่เอก
นี่พี่ฝนข้างบนมีบันไดเออ
เขาจะมองเห็นเราหรือเปล่า
ไม่มีคนไม่มีคนเร็วเข้าเร็วเข้า
ฮึบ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  เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว นี่เด็กๆ เด็กๆ พี่เอก เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้แฮะ
เด็กๆ ฉันอยู่นี่
เฮ้ย
เด็กๆ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อุ้ย พี่เอก เด็กๆ เห็นฉันยัง เห็นแล้ว พี่เอกนี่ไง
ไหน
ข้างบนน่ะ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมีลุงโจรสลัดอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
เด็กๆ ช่วยฉันที ช่วยฉันด้วย เฮ้ย พี่เอก ทำไมเขาไปอยู่บนนั้นได้อะ
พี่ฝนอย่าเพิ่งทำอะไรนะ พี่เอกเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปดูข้างล่างตรงนู้นก่อน มันอันตราย เฝ้าเขาไว้ล่ะอย่าให้เขาเสียงดังนะ
ให้พี่ฝนเฝ้าไว้เหรอ
เออ
อย่าเพิ่งไปเด็กๆอย่าเพิ่งไปช่วยชีวิตฉันก่อนอย่าเพิ่งไป ลุงคะลุงคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่เอกมาก่อนแล้วเดี๋ยวพวกเราจะคิดว่าจะทำยังไงกันดีนะคะ เอ้ยแค่ช่วยชีวิตของฉันแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้หรือไงนะ คุณลุงนี่ละก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอดูลาดเลาก่อนว่าพี่เอกเขาจะเป็นยังไงบ้าง แม่หนูแม่หนูช่วยลุงหน่อยนะ ถ้าหนูช่วยลุงแล้วก็ ลุงอาจจะบอกความลับของโจรสลัดทั้งหมดเลย ความลับงั้นเหรอคะ ใช่แล้วใช่แล้ว เอายังไงดีล่ะจอร์จ จอร์จคิดว่านะ ถ้าพี่ฝนช่วยอ่ะ มันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีก็ได้นะ แต่ว่าคุณลุงเขาก็ดูเป็นคนดีอยู่นะ อย่าคิดมากเลยแม่หนู มาช่วยฉันเถอะ ก็ได้ค่ะ แล้วต้องช่วยยังไงเหรอคะ งั้น แม่หนูเห็นดาบข้างๆนั่นไหม อ๋อ ดาบอันนี้เหรอคะ เห็นแล้วค่ะ เอาดาบตรงนั้นน่ะนะ มาเสียบที่ลังไม้ที่มันมีรูๆน่ะเห็นไหม ที่มันมีรูๆตรงนี้เหรอคะ แล้วยังไงต่อคะ เสียบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวฉันก็จะหลุดออกมาเองนั่นแหละ จะดีเหรอคะคุณลุง เอาน่าลองดูลองดู งั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ ฮึบ ไม่เห็นจะโดนเลยอะ ฮึบ เอานี่ไงได้แล้ว แม่หนู เสียบไปเรื่อยๆเลย เอารูไหนดีละจอร์จ อันนี้แหละพี่ฝนเสียบเลย ฮึบ มันมีหลายรูเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเราเสียบไปเรื่อยๆเลยนะจอร์จ ฮึบ โอ้โห ลุงจะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บหรอก เรื่อยๆเลย ฮึบ ฮึบ จอร์จ ยังดีนะไม่ได้เป็นอะไร เดี๋ยวเราว่ายกลับไปดีกว่า ว้าว คุณลุงคะ ออกมาได้แล้วเหรอคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะเด็กน้อย ขอบใจมากเลยนะ ถ้าไม่ได้เธอแล้วก็ฉันคงไม่มีทางออกมาจากไอ้ลังบ้าๆนั่นได้แน่นอน
พี่ฝนพี่ฝน
ว่าไงพี่เอก
เฮ้ย พี่ฝนปล่อยลุงนี่ออกมาแล้วเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยตาลุงคนเนี้ย
คุณลุงเขาก็น่าไว้ใจได้นะ เขาบอกอีกว่าเขารู้ความลับของโจรสลัดล่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงจริงๆฉันน่ะรู้ความลับทั้งหมดนั่นแหละ ขอบใจมากๆ เธอทั้งสองคนเป็นฮีโร่สำหรับฉันเลย
งั้นลุงบอกมาเลยดีกว่า ว่าสัญลักษณ์ของกัปตันน่ะ มันหมายความว่ายังไง
อุ้ย นี่เธอรู้สัญลักษณ์ของโจรสลัดด้วยงั้นเหรอ
ผมก็รู้บ้างบางส่วนแต่ผมอยากรู้ให้ละเอียดกว่านี้สัญลักษณ์หมายถึงอะไรเหรอครับ
เอาเป็นว่าให้พวกเธอน่ะไปลองตามหาสัญลักษณ์ที่มีรูปดวงตาปีศาจแล้วเธอจะเจอความลับทั้งหมดเอง
ดวงตาปีศาจเลยเหรอ
ใช่ใช่ดวงตาปีศาจอะดวงตาใหญ่ๆอะใหญ่ๆเลยนะ
ต้องเป็นรูปดวงตาเลยเหรอ
ใช่ ดวงตาปีศาจอะจะบอกใบ้นิดนึง ดวงตาปีศาจแบบเนี้ยนะ มันคล้ายๆกับรูปปลาด้วยแหละ คล้ายๆกับรูปปลางั้นเหรอคะ พี่เอก พี่ฝนคิดว่า พี่ฝนเคยเห็นนะ
แล้วพี่ฝนไปเคยเห็นมาได้ยังไงอ่ะเรายังไม่เคยมาแถวนี้เลยนะ
ก็ตอนที่พี่ฝนจมน้ำอะตาพี่ฝนสลึมสลือเห็นอะไรบางอย่างคล้ายๆกับดวงตา
หรอ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราไปตามหากันแล้วกันแล้วลุงคนนี้จะทำยังไงอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกเธอก็ไปตามหาความลับกันต่อ ฉันขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย เราจะเอายังไงกันดีอ่ะพี่เอก
พี่เอกว่า เราอ่ะจะต้องลงไปตามหาสัญลักษณ์รูปปลาหรือตาปีศาจอะไรสักอย่างนี้ใช่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราลองว่ายน้ำวนแถวๆนี้ดูไหมเพราะว่าพี่ฝนตอนจมน้ำอ่ะ เห็นอยู่ใต้น้ำอ่ะ
แถวนี้เหรอมันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอพี่ฝน
คงไม่แล้วละมั้ง เดี๋ยวเจ้าหญิงนางเงือกก็กลับมาช่วยเราล่ะ
เอ้ย <laughs> เอาไป
เราจะไปทางไหนกันดีอ่ะพี่เอก
พี่เอกว่าลองลงที่ท่าน้ำแล้วลองว่ายดูรอบๆแล้วกัน
งั้นตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ
เบาๆนะ เดี๋ยวพี่เอก ไปวนดูตรงใต้บาร์แล้วกันนะพี่ฝนก็ไปทางนู้นแล้วกันแล้วเดี๋ยววนไปเจอกันข้างหลังเนาะ
ได้เดี๋ยวพี่ฝนลองดำดูแถวๆนี้ล่ะ จอร์จนายกลั้นหายใจไว้ดีๆนะ เออก็ได้พี่ฝนแต่ว่าอย่าดำนานล่ะจอร์จหายใจไม่ออก เออปะ บุ้ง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  จอร์จ พี่ฝนเมื่อกี้จอร์จเห็นอะไรบางอย่างล่ะ เออฉันก็เห็นเหมือนกันเราต้องไปตามพี่เอกก่อนนะ
โหวนมาครบจะครบรอบแล้วเนี่ย แล้วพี่ฝนไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
เอานั่นไงพี่เอก พี่เอก
อ้าวพี่ฝนเป็นไงมั่ง
พี่เอก มานี่แล้วมานี่แล้ว
เดี๋ยวกำลังว่ายน้ำไปแป๊บนึงแป๊บนึง
มานี่แล้ว นี่ไงที่พี่ฝนเจอสัญลักษณ์
เฮ้ย พี่ฝน อันนี้คือลูกตาปีศาจใช่ไหม
ใช่ลูกตาปีศาจที่มันเป็นเหมือนกับปลาน่ะ
เออพี่เอกว่ามันเหมือนปลามากกว่าตาอีกนะเนี่ย
แล้ว นี่พี่เอกยังมีข้างล่างอีกนะดำลงมา
ข้างล่างเหรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นรูปแบบเรือชาวประมงเปล่า
พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่นะมันน่าจะเป็นโจรสลัดล่ะ
อันนี้คือกลุ่มโจรสลัดเหรอ แล้วก็มีจุดจุดจุดเป็นเหมือนดาวอ่ะพี่ฝน
พี่เอกขึ้นมาก่อนเร็ว
ว่าไงอ่ะ
มันอาจจะมี ความลับอย่างอื่นอีกก็ได้นะ
ถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้เหรอแต่ว่าพี่เอกวนจากทางนู้นมาจนถึงตรงทางเข้าข้างหลังเนี่ยนะ ไม่เจออะไรเลยนะ
ไม่เจออะไรงั้นหรอ
ใช่แสดงว่าต้องมีตรงอื่นแล้วแหละ งั้นลองอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ้อมไปอีกฝั่งเหรอ
ทางนี้ไง
พี่ฝนกำลังว่ายน้ำออกมาทางนี้
อืม
เดี๋ยวลองดำดูก่อนนะว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่า
ข้างล่างนี้ใสมากเลยนะมองไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
พี่ฝนเราดำลึกเกินไปหรือเปล่าพี่ฝนพี่ฝนนี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เอก พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างล่างนี่
นี่เราเจออะไรอีกแล้วอะ
เป็นสัญลักษณ์ปลาเหมือนกัน
เดี๋ยวนะมันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ พลังงานล้อมรอบสิ่งที่เราไม่รู้จักงั้นเหรอ
พี่เอกว่ามันจะต้องเป็นก้อนอะไรบางอย่างแหละอาจจะเป็นก้อนที่มีรังสีด้วยหรือเปล่าไม่รู้
พี่เอกพี่ฝนหยิบไม่ได้อ่ะ
พี่เอกก็หยิบไม่ได้เหมือนกันเราขึ้นมาก่อนเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหายใจไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
โอ้ยค่อยดีหน่อย แสดงว่า เราจะต้องตามหา จุดต่างๆบนแผนที่พี่ฝนเราขึ้นไปอยู่บนก้อนอิฐก่อนไหม ฮึบ พี่ฝนแล้วแผนที่ที่พี่ฝนเจออะ
แผนที่ที่พี่ฝนเจอมันตกอยู่ในน้ำไปแล้วอะแต่ว่าพี่ฝนจำได้ขึ้นใจเลยนะพี่เอก
จำได้หรอ
ใช่จำได้ว่ามันมี สัญลักษณ์อะไรบางอย่าง อยู่ตรงประภาคาร แล้วก็ น่าจะเป็นหินโสโครก แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นจุดใหญ่ๆเลยอะ แล้วก็มีลาวาอ๋อคิดออกแล้วภูเขาไฟ
งั้นเราก็ไปที่ประภาคาร กับภูเขาไฟสินะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นแหล่งหินโสโครกแหละ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่เอกงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปเอาเรือของพวกโจรทางนู้นแล้วเดี๋ยวพายกลับกันดีกว่า
เฮ้ยมันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เอกว่ายดูมาแล้วปรากฏว่าพวกนั้นเมากันเละเทะแล้วก็นอนล้มกันระเนระนาดเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเราก็ไปกันเลย